เอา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 
อืม เก็บกับกับเลยพ่อแม่พี่น้องอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากิน
อยาก แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์นำกัน เปียงใหญ่ๆมื้อนี้กินอีกแล้ว
เออ กินแฮมเบอร์เกอร์
มาแห้ง
มันมาแห้งดอก ประหยัดเขาประหยัดเขา
<laughs> ประหยัดข้าวเมียว่ะ
ประหยัดข้าวสารข้าวเหนียว
โอ้ อืม
สบายดีสบายดีพี่น้อง กินน้ำแล้วล่ะอื้อหือมามากินแฮมเบอร์เกอร์นำกันเหมือนเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์กิน กินแต่ข้าวรักก็เมื่อยกินด่ะ กินอันแฮมเบอร์เกอร์แน่ประหยัดข้าว
เปลี่ยนอาหาร
แซ่บประตู
อืม
เขากินมาเนี่ยก็กินอันข้าวจี่เปียงหนึ่งนะอยากก็บ่อยากกัน อันนั้นคือบ่ใช่มาคาเดโรใช่ไหม
บ่
มาคาเดโลคาเดโลมาโกโรคือไผว่าก็มาโกโร
อืม
<laughs> มาเด้อพี่น้องโอ้ยก่อนบักใหญ่พุ่นน่ะ อันนี้เป็นก่อนหาดอนพุ่นได้น่ะกระเด็ดอันชื่ออันนะอันนี้เอามาเฮ็ดเอง
ได้บ่ห้าดอลนี่
เออวันเนาะสิบสองเนาะ
อืม
สิบสองดอน
เดือนสิบวันที่สิบเด้อพ่อแม่พี่น้องสองพันสี่
สิ่งก็ซื้อมาปิ้งเอา
อืม
กินให้กูตุโดนได้ก่อนหนึ่งสิบสองดอนในการซื้อหนึ่งสิบสองดอนเก่าๆเองนะโมเมนต์นั้นเป็นสิบสามดอนแพงเลยอาหารอาหารอเมริกาก็แพง
แต่ก่อนถึกเนาะ
ก่อนสองก่อนหากันกินบ่เบิด
อืม
แต่นี่บ่ได้แล้ว
อืม
กินกระเดี่ยวเขาอยู่ดอกพี่น้อง
อืมแล้วเขาที่อิ่มบ่ล้น <laughs>
กินก็ซื้อเอาเขาเฮ็ดได้เอามาปิ้งเอาเอง
อืม
กินขั้วได้เนี่ยเขาว่ากินขั้ว
บัฟฟาโลว่ะ
อืมเมดบัฟฟาโล
เย็นนะพ่อแม่พี่น้องเริ่มเย็นเข้ามาแล้วนะเนาะเย็นเข้ามาเย็นเข้ามาแล้ว <coughs>
ก็ไม่เหาะเลย
อืม
ขึ้นหนาว
เป็นนอนดีเนาะ
นั่นน่ะคนจะเป็นไอ จักบอก
อืม
อืม อืม มาปากมาคอ
อืม กินนี่ต้องเปลืองเกี้ย
เช็ดดิ
อืม
สองบันนะกินแฮมเบอร์เกอร์ เขาซื้อมาให้กินเองเด้ เขาจีเป็นแพ็คว่าไง
เท่าไหร่ซื้อมาเฮ็ดมันเบิดสิบเจ็ดดอล
อืม
เป็นหวัดพ่อแม่พี่น้อง
จน เจ็ดดอนกับมันมาแจมกินเบิดประเดี๋ยวยังอีกเป็นสามสี่เกาะมืออะ อืม
มีเจ็ดอันเนอะ
มา
อืม
กินมาเบิดต่อ
ยังห้าก้อน อืม
อยู่โรงงานตั้งแต่กระซื้อกินนะพี่น้อง สองก่อนเท่าไหร่สิบดอลบาท
อืม
อืม
ของก้อนสิบดอล
เช็ดปากแน่ ปากเปื้อนเออเพราะว่าเงือกหัว
อืม
อยากอาหารอเมริกาก็ชื่อกินตั้งแต่กันหมดเนี่ยละ
ซื้อมาเฮ็ดเอาก็เป็นพ่อแม่พี่น้อง มันต้องซื้อกิน
กินกระเดวเขาอยู่แล้วนะ ขนาดมักแดว กินปีศอกปีซ่า แดวเขา นี่มักเด่นกันได้ต้น <laughs> เนาะ
อืม ทางอเมริกาเพิ่นบ่ยากหรอก <laughs> เพิ่นกินดุ
อืม
กินเรื่อยพี่น้องทั้งเมืองลาวเมืองไทยเนาะโอ้ยลุงกินเป็นตาแซ่บแท้กว่า
ลูกร้านเจ้านะ ลูกร้านเจ้านะเบิ่งอยู่เบิ่งคลิปอยู่จันท่านได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วจันลูกร้านทำเมืองดาวนอนอยู่เนาะเขายังนอนอยู่เนาะ
อืม
พอดีแล้วเขาลงไปก็
เขาค่ำกับเขาแจ้ง
เขาลงไปคนไหนเขาจะเห็นผู้หาก็มาแต่งงานกันนี่นี่นะ
อืม
ผู้เขาคำผู้เขาแปดโมงก็หากันเด้อเนาะ
อืม
สามเสียบเดียว
เป็นโรงงานไงเสียบหนึ่งคนมันสองพันกว่าบ่สองพันสามพัน
กลัวแล้ว
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ปิดจักเทื่อ
อืมบ่ได้ปิดเลยเสียบนี่ออกเสียบนั่นเข้าเสียบนี่ออกเสียบนั่นเข้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเครื่องจักรมันก็แล่นตลอดคนน่ะมีทุกชาติ
จักนาทีไปแล้ว
มีครบเจ็ดแปด
พอแล้ว
ต้องไปเพิ่นพังก่อนนะมีทุกชาติทุกเผ่า
เดี๋ยวนี้มีอภิริกาดำ
อืม
เต็มเนี่ย
บ้านภาษาเขาห้องไม่อย่างประเทศเขาแบบ
อภิริกา
เนาะมันมีชื่อของประเทศเขานะเขาลืมนะกรีกบ่พวกกรีกเขาว่าชื่อเขาพวก
ประ
คนเขาห้องนะกรีกกรีก
ประเทศประเทศประเทศเขาได้เก่งมาอ่ะแม่นบ่
อืมไปหาเอา เอฟ ซี มาเอา
เอาพัก
เอาพักงหญ้านำพ่อแม่พี่น้อง
เอาให้ดูให้ร้านให้น้องให้นุ่งคือห้องนี่แหละใช้ได้บ่เนี่ย
บ่แล้วก็ใครล่ะปันกันกินมักไม้มักตอกผักหญ้า มะขะก็โอ้ยจังแม่นมันงามพ่อแม่พี่น้องยามหนาวมาแฮงงามหน่วยผู้ดีกินบ่หน่วยหน่วยใหญ่หลายก็กินบ่คักต้องเอาหน่วยน้อยเพราะว่าให้มันมีอันหมากในมันกินในมันได้นะขน้อยมักหน่วยน้อยสำดำพาดามอย่างผู้ดีกินปั่นกันกินล็อกตูกลางเว้นนี่ฮ้อนกลางคืนหนาวก็นอนคักอยู่
เอฟ ซี มาเอาผักนำ
อืมเอฟ ซี มาเอาผัก
เก็บผักให้ เอฟ ซี
มีหมักหะมีหมักแตงมีหมักบวบบ่ได้ปิดเอาหน่วยใหญ่เอาหน่วยน้อยผู้ดีกิน
หมักน้อย เอาหมักน้อย
อืม
หมักน้อยหมักอันหะอันนั้นแหละ
อืม
หมักบวบแล้วก็หมักเดียบหมักหมักลอย
หมักแตงเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บักแตงให้เอาไป
อืม น้ำมันห้วยเบิดแล้วเด่นหมักแตงนั่นเนาะ
เป็นพี่น้องเป็นนั่นน้องนุ่งกันนี่แหละมาอยู่น้ำกันในชิบหาครอบครัวเนี่ยอยู่น้ำกันเนี่ยแต่ครั้งแรกก็มีสามครอบครัวเนี่ยแหละกับเขานี่แหละได้ปันกันกินพี่น้องเอ้ยปันน้องปันนุ่งปันลูกปันดานกินน้ำกันละมันยังมันแม่นว่าที่จะขายมันแม่นหรอก
อืม ขายแน่ปั่นกันกินแน่
<laughs> มะเขือแน่เอาให้มื้อนี้นะบักแตงแน่แล้วก็หมักบวบแน่แล้วหมักด้อยแน่แล้วก็หมักหะแน่ผู้ที่เต็มทงตลาด
อืม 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 บ่ได้ขี้ที่ขี้ตังดอกเข็นมาเฮือนมาซานก็ให้การปั่นการกินกินมื้อนี้ขี้มื้อว่าซั่นซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเบาขี่อีกบัดนี้
อ้าวคือเป็นหยังความเปรียบเทียบซื่อๆไปมอดบ่มึงไปมอดไป
โอ้ย โอเคเอา เบิดจ้ะกินเบิดจ้ะ
อ่าขอบใจเด้อลูกหลานที่ติดตามน้องนุ่ง เอฟ ซี
โอ้
ป้าลุงทั้งหลายผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นอาวุโสเพิ่นนั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานถ่ายคลิปให้เบิ่งขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละเอาบ๊ายบาย
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องบายทั้งดังเด้อ